สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Beginning to Unity สามดี สำหรับการเรียนรู้การสร้างเกมนะครับโดยโปรแกรม Unity สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับโครงสร้างของ if แบบทิศทางเดียวนะครับ ครับในการที่เราจะพัฒนาโปรแกรมใดๆก็ตามครับ การเรียนรู้นะครับพื้นฐานของการใช้งานในการที่เราจะทำการเลือกเงื่อนไขต่างๆนะครับ เพื่อที่จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขก่อนที่จะไปทำงานใน statement หรือว่าคำสั่งในขั้นตอนต่อไปนะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ก็จะมีโครงสร้างที่เรียกว่า if นะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับ ในที่นี้เราจะมาทำความรู้จัก if แบบทิศทางเดียวนะครับ เราสามารถที่จะสร้างเงื่อนไขนะครับขึ้นภายใน method นะครับเพื่อที่จะให้ตรวจสอบเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตามที่เราต้องการ โดยที่ผลลัพธ์ของการตรวจสอบของ if แบบทิศทางเดียวนะครับ ก็จะมีผลลัพธ์ออกมาก็คือเป็น true ก็คือเป็นจริงนะครับ และ เท็จก็คือเป็น false นะครับ กรณีของ if แบบทิศทางเดียวครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือก flow หรือว่าทิศทางในการทำงานของโปรแกรมนะครับ ได้ตามความต้องการ เราสามารถที่จะไปดีไซน์ logic หรือว่า statement ต่างๆ ซ่อนไว้ภายในเงื่อนไขนั้นๆ ได้นั่นเองนะครับ เช่นเราอาจจะมีการตรวจสอบนะครับว่าถ้าตัวละครผู้เล่นนั้นมีการชนกับไอเทมนะครับที่เรากำหนดไว้ ถ้าเดินชนกันแล้วนะครับ ตรวจสอบการชนกันแล้วเป็นจริงนะครับ ถึงจะให้ไปทำการเพิ่มเลเวลหรือว่าเพิ่มพลังชีวิตเป็นต้นนะครับ กรณีที่ยังไม่มีการเดินไปชนไอเทมก็เป็นเท็จนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในการทำงานของตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่ต้องมีการดีไซน์พวกเงื่อนไขต่างๆนะครับ มาใช้ในการพัฒนาเกมนั่นเองสำหรับ Unity ครับ ซึ่งก็จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับ เราสามารถที่จะศึกษาภาษา C Sharp แล้วก็เปรียบเทียบไวยากรณ์พื้นฐานของ Unity ซึ่งเขียนด้วยภาษา C Sharp นะครับ ก็คือ if นะครับ if ตัวนี้ตามด้วยวงเล็บ condition นะครับ condition ก็คือเงื่อนไขนั่นเอง เราสามารถที่จะสร้างเงื่อนไขขึ้นได้ตามความต้องการนะครับ กรณีที่เป็นจริงเราก็จะให้ไปทำงานตาม statement ที่เราต้องการนะครับ กรณีที่เป็นเท็จก็ยังไม่มี logic ใดๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โปรแกรมก็ยังคงรันต่อไป if แบบทิศทางเดียวครับ สามารถที่จะตรวจสอบเงื่อนไข และสามารถที่จะใส่คำสั่งต่างๆ ไว้ภายในโครงสร้างเงื่อนไขได้นะครับ หลายๆคำสั่งตามความต้องการของเรานั่นเองนะครับ โดยจะเขียนด้วยคำสั่ง if หรือว่า if นะครับเฉกเช่นเดียวกับภาษาคอมพิวเตอร์อื่นๆนะครับ ตามด้วยวงเล็บปิด แล้วก็เป็นส่วนของเงื่อนไขที่ทำการตรวจสอบนะครับ ปีกาเปิดจะเริ่มต้นการทำงานของคำสั่งเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ และสิ้นสุดเงื่อนไขก็คือปีกาปิดนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอาจจะมี method method ตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำงานอยู่เป็นการอัปเดตนะครับ เราอาจจะสร้างเงื่อนไขขึ้นมานะครับ ด้วยการใช้ if วงเล็บปิดนะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขการกด input นะครับ key down ว่ามีการกดหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นจริงถึงจะให้ทำงานตามความต้องการนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือพื้นฐานการทำงานของ if นะครับใน Unity ครับ ขอบคุณครับ